ดึกแล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็ข่มใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป No และช่วงเวลา ไม่รู้อะไร ที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยให้ฉันได้พูดไปอย่างนั้น
เพราะฉันนั้นรักเธอก็แบบมันเพ้อไป สวัสดีค่ะ วันนี้มาพับกบแฮ่พบกับใบบัวนะคะ สาวประจำสาขาวิชาภาษาไทย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการ reflection การเรียน ในรายวิชาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อชีวิตและอาชีพกันนะคะ ซึ่งจะเป็นการ reflection ในสัปดาห์ที่ สอง ค่ะ เราไปดูหัวข้อสำหรับการ reflection ในสัปดาห์ที่ สอง กันเลยค่ะ ว่ามีหัวข้ออะไรบ้าง
หนึ่ง ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง สอง รู้สึกอย่างไร สาม ได้เรียนรู้อะไรและได้รับเนื้อหาอะไรบ้างค่ะ สี่ ให้บอกกิจกรรมที่ชอบมากที่สุดและกิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุด ห้า การนำสิ่งที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หก การนำสิ่งที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพครูในอนาคต และ เจ็ด นะคะ ปัญหาและอุปสรรค
สำหรับครูผู้สอนในรายวิชานี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนก็ต้องรู้จักกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คืออาจารย์ Narong Kanchana นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าตอนที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนเนี่ย หนูรู้สึกว่าหนูคิดว่าการเรียนเนี่ยจะต้องเป็นไปแบบรายวิชาอื่นๆทั่วไปก็คือไม่มีกิจกรรม อาจารย์ก็จะสอนแล้วก็ให้เนื้อหาอย่างเดียว แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ เมื่อได้เรียนในวีคแรก เป็นการเรียนที่สนุกสนานมากเลยค่ะ เพราะอาจารย์ให้ทั้งความรู้ แต่ความรู้นะคะจะสอดแทรกมาในกิจกรรมที่สนุกสนานทำให้นักศึกษามีแรงกระตุ้นที่จะตั้งใจเรียนมากขึ้น ซึ่งอาจารย์นะคะจัดกิจกรรมให้พวกเราเยอะแยะมากมายเลย จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น ไปรับชมกันเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ ทุกคนที่เรียนกับอาจารย์ณรงค์ก็จะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าอาจารย์จะให้เราทำอะไรก่อน นั่นก็คือการที่เราจะต้องเซลฟี่หน้าสวยๆของเราเนี่ยนะคะ ส่งไปใน Google Classroom นะคะ ซึ่งอาจารย์เนี่ยจะเปิดช่องนี้ทุกวันที่มีเรียนเลยนะคะ จะเปิดให้เราเนี่ยส่งรูปของเราลงไปนะคะ เราจะต้องส่งรูปเซลฟี่หน้าของเราไปก่อนเวลา แปดนาฬิกาห้านาทีนะคะ เพื่อเป็นการเช็คชื่อว่าเราเนี่ยได้มาเรียนในคาบนี้แล้วก็มาไม่สายด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยห้ามลืมที่จะส่งรูปนะคะ
เราถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จะไปดูกิจกรรมจริงๆนะคะ ว่ากิจกรรมที่อาจารย์จัดให้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่งของเรานะคะ นั่นก็คือกิจกรรม Rate Your Readiness นั่นเองค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมที่อาจารย์จะเช็คความพร้อมของนักศึกษานะคะ โดยการที่อาจารย์จะส่งลิงก์ Padlet นะคะ ลงไปในไลน์กลุ่ม หลังจากนั้นให้พวกเราเนี่ยคลิกเข้าไป แล้วก็ไประบุความพร้อมของตัวเราเองนะคะ ว่าพร้อมที่จะเรียนมากน้อยเพียงใด โดยจะมีระดับตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ เลยค่ะ กิจกรรมที่สองนะคะก็คือกิจกรรมปิดตาฟังเพลงนะคะ กิจกรรมนี้อาจารย์จะให้เราเนี่ยปิดตานะคะ ฟังเพลง ใครจะฟุบหรือไม่ฟุบก็ได้นะคะ ใครจะนั่งหรือจะยังไงก็ได้แต่เราจะต้องหลับตานะคะ อาจารย์จะให้เราฟังเพลงทั้งหมดสองเพลงนะคะ แล้วก็ให้เราสัมผัสกับความรู้สึกณขณะนั้นให้ได้มากที่สุดเพื่อความผ่อนคลายนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังเพลงครบทั้งสองเพลงแล้วเรียบร้อยนะคะ อาจารย์เนี่ยก็จะทำการเปิดช่อง Padlet นะคะ แล้วก็บอกว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าชอบเพลงไหนมากกว่ากันระหว่างเพลงที่หนึ่งเพลงที่สองนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็พิมพ์ความรู้สึกลงไปเยอะเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นชมพูเนี่ย ชมพูบอกว่าชมพูชอบเพลงที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่มีเนื้อเพลง มีแต่ทำนองทำให้รู้สึกสงบและผ่อนคลายมากกว่า กิจกรรมที่สองนะคะ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อาจารย์เนี่ยยังให้เรานะคะเลือกเพลงในดวงใจของเรานะคะ เพลงที่เราชอบมากที่สุด ส่งไปใน Padlet ค่ะ อาจารย์ก็จะเปิดช่องให้นะคะ เข้าสู่กิจกรรมที่สามกันแล้วนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมการสร้างข้อตกลงร่วมกันค่ะ โดยอาจารย์เนี่ยจะส่งข้อตกลงเนี่ยไปใน Padlet นะคะ ให้นักเรียนแล้วก็นักศึกษาเนี่ยทำความเข้าใจกันนะคะ ว่าข้อตกลงในการเรียนในรายวิชานี้มีอะไรบ้าง ต่อกันที่กิจกรรมที่สี่นะคะทุกคนนั่นก็คือการดูคลิปจิตตปัญญานั่นเอง อาจารย์เนี่ยจะเปิดคลิปจิตตปัญญาให้เราดูนะคะ ในจอ ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าจิตตปัญญาว่ามีอะไรบ้างได้ประโยชน์อะไร ซึ่งเพื่อนๆทุกคนแน่นอนค่ะว่าได้ประโยชน์จากกิจกรรมครั้งนี้แน่นอน เข้าสู่กิจกรรมที่ห้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆ กิจกรรมนี้เนี่ยก็คือกิจกรรม Thai Society Today นะคะ กิจกรรมนี้อาจารย์นะคะจะเปิดช่อง Padlet นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนักศึกษาทุกคนหาคลิปเกี่ยวกับคลิปเป็นคลิปที่สะท้อนสังคมไทยค่ะ แล้วก็ส่งไปใน Padlet หลังจากนั้นนะคะ เมื่อหาคลิปเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์นะคะก็จะให้เพื่อนๆพิมพ์นะคะ บอกไปเลยค่ะว่าความรู้สึกที่เรารู้สึกเนี่ยว่าสังคมไทยกับสังคมในอดีตเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก็กดพิมพ์แล้วก็ส่งไปใน Padlet เลยค่ะ เข้าสู่กิจกรรมที่หกนะคะ เมื่อเราได้หาคลิปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูคลิปของเพื่อนๆกันนะคะ นั่นก็คือดูคลิปสะท้อนสังคม ซึ่งคลิปที่อาจารย์เลือกมาเปิดนะคะ นั่นก็คือคลิปที่มีชื่อว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่เจริญนะคะ
ต่อไปนะคะ กิจกรรมที่เจ็ดนะคะ ก็คือกิจกรรม Human Knot นั่นเองค่ะ นั่นก็คือปมมนุษย์นะคะ กิจกรรมปมมนุษย์ กิจกรรมปมมนุษย์นี้เล่นยังไงไปดูกันนะคะ กิจกรรมนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยจะให้เพื่อนในห้องเนี่ยยืนเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ให้จับมือกันนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็เราก็ต้องหันไปจำหน้าเพื่อนให้ได้นะคะ ว่าด้านซ้ายของเราคือใคร ด้านขวาของเราคือใคร หลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะให้ทุกคนเป็นวงกลมเนี่ยเดิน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 นะคะ ไม่ให้อยู่กับที่นะคะ ใครอยู่กับที่นะคะ อาจารย์จะไปตีเลยนะคะ ห้ามอยู่กับที่ค่ะ อาจารย์บอกว่าให้เดิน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 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อทุกคนเนี่ยอยู่คนละที่กันแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันตอนแรกแล้ว อาจารย์ก็จะให้เรายื่นมือไปจับกับเพื่อนที่เราเคยจับเมื่อตอนแรกเลยนะคะ มือซ้ายจับกับใครก็ไปจับกับคนนั้น มือขวาจับกับใครก็ไปจับกับคนนั้น หลังจากนั้นมันก็จะไปเป็นปมมั่วเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเรายืนคนละที่กันแล้ว มั่วมากเลยค่ะในห้องนะ ตอนนั้นทุกคนพันกันเป็นเกลียวเลยค่ะ แต่อาจารย์นะคะก็ยังจะให้เราเนี่ยหาวิธีนะคะทำให้กลับมาเป็นวงกลมเหมือนเดิมให้ได้ เพื่อนทุกคนนะคะ ก็พยายามนะคะในการที่จะ สะบัดมือบ้างข้ามมือกันบ้างนะคะ เพื่อทำให้มาเป็นวงกลมได้มันยากมากเลยนะคะ รู้ไหม แต่สุดท้ายนะคะ เพื่อนในห้องนะคะ ก็สามัคคีกันทำได้สำเร็จนะคะ กลับมาเป็นวงกลมเหมือนเดิมเลยค่ะ
หลังจากที่เรานะคะแก้ความวุ่นวายจากปมนั้นได้แล้วนะคะ อาจารย์เนี่ยก็จะให้เราบอกนะคะว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากการทำกิจกรรมปมมนุษย์นะคะ กิจกรรมที่แปดเนี่ยก็คือกิจกรรม Our Dream Village นะคะ นั่นก็คือหมู่บ้านนะคะในความฝันของเรานะคะ อาจารย์เนี่ยจะให้แบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่มนะคะ แล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็จะสร้างแคนว่าของแต่ละกลุ่มนะคะ ให้โดยที่ส่งไปในแพดเล็ตนะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะแต่ละกลุ่มกดเข้าไปแล้วก็ไปทำไปสร้างหมู่บ้านของตัวเองนะคะ ว่าในฝันเนี่ยเราต้องการให้หมู่บ้านของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็หมดเวลาสำหรับการสร้างหมู่บ้านแล้วนะคะ แต่ละกลุ่มเนี่ยก็ได้สร้างหมู่บ้านออกมานะคะ ตามความคิดแล้วก็จินตนาการของสมาชิกในกลุ่มนะคะ และนี่นะคะคือผลงานที่เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้เวลาแล้วก็ใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์ออกมาเป็นหมู่บ้านที่สวยงามนั่นเองค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมที่เราได้ทำกันนะคะ หลังจากนั้นอาจารย์เนี่ยก็จะให้พวกเราเนี่ยทำการ reflection after class นะคะ นั่นก็คือการบอกความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ได้เรียนเนี่ยสะท้อนคิดไปนะคะ ว่าเราเนี่ยรู้สึกอย่างไร มีส่วนร่วมอะไรบ้างกับการเรียนนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรค่ะ เอาตามความเป็นจริงเลยนะคะ ส่วนตัวเลยนะคะสำหรับการเรียนในรายวิชานี้หนูรู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปเรียนเนี่ยหนูรู้สึกคาดหวังกับกิจกรรมที่อาจารย์จะจัดขึ้นให้ทุกครั้งเลยค่ะ เมื่อไปเรียนนะคะ ก็เป็นตามที่หนูคิดไว้เลยคาดหวังไว้เลยค่ะว่าอาจารย์เนี่ยจะจัดกิจกรรมที่สนุกสนาน แล้วก็สอดแทรกทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์ที่อาจารย์มีนะคะ คืออาจารย์เนี่ยจะเล่าทุกอย่างให้เรารับทราบนะคะ ว่าเออสังคมแต่ละสังคมตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง คือเราได้รับความรู้มากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่อาจารย์บอกว่าเลื่อนโต๊ะนะคะ ให้มีที่ว่างเนี่ยหนูจะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าอาจารย์เนี่ยจะให้จัดกิจกรรมอะไร แต่นะคะกิจกรรมที่อาจารย์จัดแต่ละกิจกรรมเนี่ยไม่ใช่ได้แต่ความสนุกนะคะ ยังแฝงความรู้ทุกอย่างเลยค่ะ แบบประสบการณ์ความรู้แบบสิ่งที่เราควรจะรู้ในการออกไปใช้สังคม อาจารย์จะแฝงอยู่ในทุกกิจกรรม ซึ่งถือแบบหนูรู้สึกหนูชอบการเรียนในรายวิชานี้มากพอถึงวันศุกร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะต้องเริ่มเรียนแปดโมงเช้านะคะหนูก็จะอยากตื่นอยากตื่นค่ะ อยากตื่นเพราะอยากจะไปเรียนอยากจะไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะคะ นี่คือสิ่งที่หนูรู้สึกจริงๆสำหรับการเรียนในรายวิชานี้ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะก็คือได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ จากการเรียนใน week ที่สองเนี่ยหนูคิดว่านะคะเนื้อหาสำคัญนะคะ ที่แฝงอยู่ในกิจกรรมนั่นก็คือ ห้า ซี ค่ะ ซึ่ง ห้า ซี เนี่ยมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ C ที่หนึ่งนะคะก็คือ creativity and innovation นะคะ นั่นก็คือความคิดสร้างสรรค์ ได้จากการฝึกนะคะ ให้แก้ปัญหาคิดอย่างเป็นระบบ ลองทำสิ่งใหม่ๆ คิดนอกกรอบ มีกระบวนการคิดอย่างเปิดกว้างนะคะ ต่อยอดไอเดียจนให้เกิดเป็นรูปธรรม ซึ่งทักษะนี้นะคะจะมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในการใช้ชีวิตในอนาคตนะคะ C ที่สองค่ะนั่นก็คือ contemplation นะคะ contemplation เนี่ยก็คือการพิจารณาด้วยหัวใจอย่างใคร่ครวญนะคะ ก็คือการเข้าสู่สภาวะจิตที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ C ตัวที่สามค่ะก็คือ critical thinking นะคะ ก็คือการคิดวิเคราะห์นะคะ แยกแยะว่าอะไรคือความจริง อะไรคือข้อคิดเห็น มีวิจารณญาณในการแก้ไขปัญหา ช่างสังเกต ตั้งคำถาม สามารถอธิบายเหตุและผลตามสถานการณ์ในมุมมองที่หลากหลายได้ C ตัวที่สี่นะคะ นั่นก็คือ collaboration หรือที่เรามักจะได้ยินว่า collab collab นะคะ นั่นก็คือการทำงานเป็นทีมเวิร์กที่ดีนะคะ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ โดยไม่มีปัญหาไม่มีการทะเลาะวิวาท สามารถปรับตัวให้เข้ากับได้ทุกสถานการณ์ที่แตกต่าง ยอมรับความสามารถ ยอมรับความต่างของแต่ละบุคคลนะคะ มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ทำงานกับผู้อื่น โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ เมื่อทำงานกับผู้อื่นแล้ว ก็ไม่มีปัญหานะคะ สามารถดึงความคิดสร้างสรรค์ของตนเองออกมาได้ ที่สำคัญนะคะสำคัญที่สุดเลยค่ะคำว่า collab นั่นก็คือเราจะต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ และยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ และ C ตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ communication นะคะ communication ในที่นี้เนี่ยจะแปลว่าการสื่อสาร เราจะต้องเป็นคนที่สามารถสื่อสารได้อย่างถูกต้อง สื่อสารได้อย่างเหมาะสมนะคะ ได้รับสารมาอย่างไรก็สื่อสารไปอย่างนั้น รับข้อมูลและตีความได้ถูกต้องนำเสนอต่อหน้าผู้คนแบบชัดเจน พูดจาฉะฉานนะคะ ปรับใช้สื่อเทคโนโลยีให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ และเราจะต้องเป็นคนที่สื่อสารได้ดีในทุกสถานการณ์นะคะ ซึ่งนี่จำเป็นมากเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นครูค่ะ เพราะว่าครูเนี่ยจะต้องสื่อสารบรรยายพูดอะไรต่างๆ ให้นักเรียนได้ฟังอยู่เสมอ หากเราเป็นคนที่มีการ communication ที่แย่นะคะ แน่นอนค่ะว่านักเรียนจะไม่สามารถเข้าใจสารที่เราต้องการสื่อไปได้แน่นอน หลังจากที่เราได้รู้หัวใจสำคัญที่อาจารย์ต้องการจะสื่อใน week ที่สองแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่อง ห้า ซี เรามาดูความรู้นะคะที่แฝงอยู่ในกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเราไม่สามารถมองข้ามไปได้เลย ห้ามมองข้ามเลยนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้ที่เราได้จากกิจกรรมเนี่ยจะทำให้เราสามารถเป็นครูที่ดีในอนาคตได้เลยนะคะ สิ่งที่ได้จากกิจกรรม Thai Society Today นะคะ สิ่งที่ได้จากกิจกรรมนี้หนูคิดว่านะคะ จะเป็นการที่เรามองย้อนกลับไปในอดีตนะคะ ว่าในอดีตกับในสังคมปัจจุบันเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงหรือมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ซึ่งมีหลายอย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ นั่นก็คือตอนนี้เทคโนโลยีนะคะกำลังจะเข้ามาแทนที่แรงงานมนุษย์นะคะ คนกำลังจะตกงานเทคโนโลยีหุ่นยนต์กำลังจะเข้ามามีส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยควรที่จะพัฒนาศักยภาพของนักเรียนเรานะคะ สิ่งที่ได้จากกิจกรรม Human Knot นะคะ กิจกรรมปมมนุษย์สิ่งที่สำคัญเลยที่ได้นั่นก็คือการแก้ปัญหาจากต้นเหตุนะคะ เราจะต้องเป็นคนที่มองปัญหามองขาดค่ะมองเฉียบนะคะ ว่าปัญหาเนี่ยเกิดจากตรงไหน ปมไหนที่เป็นปัญหาทำให้เราเนี่ยคลี่คลายอะไรไม่ได้ เราก็จะต้องมองไปที่ปัญหานั้นนะคะ แล้วแก้จากจุดนั้นก่อน อีกอย่างที่สำคัญก็คือการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นให้ได้ค่ะ หัวข้อต่อไปค่ะ กิจกรรมที่ชอบมากและชอบน้อยที่สุดนะคะ กิจกรรมที่ชอบมากที่สุดนั่นก็คือกิจกรรม Human Knock ค่ะ เพราะเป็นการที่ให้เราเนี่ยได้รู้จักคิดวิเคราะห์ได้ใช้สมองอย่างเต็มที่นะคะ แล้วแฝงไปด้วยข้อคิด ข้อคิดดีๆ นั่นก็คือข้อคิดที่ว่าจะต้องแก้ปัญหาจากปมแรกก่อนนะคะ ปัญหามีทุกทุกปัญหามีทางออกเสมอ ถ้าเราไม่คิดได้ดีนะคะ เราก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะให้ดีนะคะ ส่วนกิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดสำหรับสัปดาห์นี้ไม่มีเลยค่ะ เพราะหนูรู้สึก enjoy กับทุกกิจกรรม การนำสิ่งที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งแรกที่ได้จากการเรียนใน week ที่สองนั่นก็คือเรื่องการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมนะคะ ทุกคนจะต้องอยู่ร่วมกันพึ่งพากัน เราต้องใช้ชีวิตให้เหมือนสำนวนที่ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะสองก็คือการแก้ไขปัญหา เราอย่าคิดมาก อย่าคิดฟุ้งซ่านเวลาเจอปัญหาอะไร ให้คิดให้ให้ทบทวนให้ดีว่าเกิดปัญหาจากตรงไหนแล้วแก้จากตรงนั้น การนำสิ่งที่ได้ไปใช้ในการประกอบอาชีพครูในอนาคต ได้เยอะมากเลยค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ซึ่งสิ่งแรกที่เราได้เลยนะคะ ก็คือการนำเรื่องของการเช็คความพร้อมของนักเรียนนะคะ ไปใช้ ก็คือจะต้องเช็คความพร้อมก่อนดูว่านักเรียนพร้อมหรือเปล่านะคะ ถึงจะเริ่มทำการสอน สองค่ะ การนำเรื่องกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่อาจารย์สอนเนี่ยไปสอดแทรกให้นักเรียนตอนที่เราเป็นครูนะคะ นักเรียนจะได้ไม่เบื่อมาก จะได้ตั้งใจเรียน จะได้พร้อมที่จะเรียนและสนุกกับการเรียนมากค่ะ สามนะคะ ห้า ซี ค่ะ ห้า ซี เนี่ยจะนำไปใช้ในการที่เราเป็นครูในอนาคตได้ดีเลยนะคะ นั่นก็คืออันแรกเลยก็คือการสื่อสารนะคะ เราเป็นครูเราจะต้องพูดจาให้ฉะฉาน อธิบายเด็กให้เข้าใจนะคะ ทำให้เด็กเนี่ยสามารถเข้าใจเรื่องที่เราต้องการจะสื่อได้ Collab นะคะ การทำงานร่วมกัน แน่นอนค่ะ เราไปเป็นครูเราจะต้องไปเจอสังคมอีกสังคมหนึ่ง ซึ่งในสังคมนั้นไม่ได้มีเราคนเดียว จะมีครูร่วมสอน เจอใครเจอคนมากมายนะคะ เราจะต้องทำตัวให้ทุกคนเนี่ยอยากจะเข้าหาเรา ทำตัวให้ดีนะคะ อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะสำหรับในการเรียนในวีคที่สอง หนูไม่มีอุปสรรคอะไรเลย เอ๊ะแต่ว่าไม่ใช่หรอกค่ะ อุปสรรคนิดหน่อยนะคะ นิดนึงนะคะ นั่นก็คืออาจจะแอบง่วงแล้วก็แอบหิวบ้างนะคะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยไม่ได้กินข้าวเช้าไปมีแค่นั้นเลยค่ะ แต่สมองพร้อมที่จะเปิดรับเหมือนเดิม และก็ตั้งใจเรียนเหมือนเดิมค่ะ
ไปตามไปตามอคติของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิชาที่ให้
สำหรับ reflection ของ week ที่สองของใบบัวนะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด อาจารย์สามารถติชมมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ